เพราะเมืองไทยมีที่ให้เราไปเสมอ เวลาน้อยก็เที่ยวใกล้ หยุดยาวค่อยออกไกล กับทริปใหม่กำแพงเพชร ด้วยระยะทางประมาณ 370 กิโลเมตร กับการเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง ไปเรื่อยๆ พบเจอเพื่อนใหม่ๆระหว่างทาง หลบอากาศร้อนๆ แล้วก็มานอนที่อุทยานแห่งชาติคลองลาน เพลิดเพลินกับบรรยากาศของน้ำตก ธรรมชาติ ความสงบสดชื่นของขุนเขา และอากาศที่บริสุทธิ์ที่ ถ้าไม่ออกไปหาก็คงไม่เจอ กำแพงเพชร บรรยากาศมันช่างเด็ดจริงๆ รุ่งขึ้นก็ไปต่อที่ช่องเย็น อากาศมันดีก็ขี่ไปเรื่อยๆ เมื่อยก็แวะพัก เพราะความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ซีซี ถ้าไม่ได้ขี่กี่ซีซีก็ไม่มีความหมาย แล้วเราก็มาสุดปลายทางที่กลางขุนเขา เส้นทางที่รถเล็ก รถใหญ่ก็ไปได้หมด สมชื่อว่าเป็นช่องเย็นกับอากาศที่หนาวเย็นเกือบตลอดทั้งปี ได้มากินง่ายๆ อยู่บ้านๆ ท่ามกลางป่าและขุนเขา ก็คือความสุขที่เราเลือกจะออกไปหามัน สัปดาห์ต่อมาที่อำเภอปากช่อง กับสองพี่น้องสองสไตล์ เจ้าของไร่ทองสมบูรณ์ ที่มาต้อนรับด้วยความกันเอง จริงๆ แล้วเราทั้งคู่ตั้งใจมาร่วมงานมอเตอร์ไซค์แต่ไปไปมามาก็ได้มาพบว่าที่ไร่ทองสมบูรณ์นี้มันมีอะไรให้สนุกได้ทั้งวัน ขอบคุณความใจดีของเจ้าของบ้านทั้งสอง ที่ให้เราได้เปลี่ยนจากควบสองล้อไปลองขี่ม้า ตื่นเต้นกับการเล่นสไลเดอร์ นั่งล่องแก่งฝ่าละอองน้ำให้ชุ่มฉ่ำ ขับรถลูสสุดมันลงเขา แล้วก็ขึ้นกระเช้าชมความงามของไร่ ตะลุยฝุ่นกับรถปักกี้ และที่พลาดไม่ได้กับไฮไลท์ของวันนี้ การประกาศสงครามครั้งแรก และคงเป็นครั้งสุดท้ายของผมกับสกอย ที่สมรภูมิเลเซอร์แท็กแห่งนี้ แต่ละทริป แต่ละประสบการณ์ แต่ละความสุข มันคือกำไรที่เราได้ออกไป สิ่งที่จ่ายไปคือราคาที่กลับมาคือคุณค่า ตามฝันกับเพ้อฝันมันต่างกันที่การกระทำ ถ้าอยากเห็นในสิ่งที่ฝัน ก็จงทำในสิ่งที่ไม่เคย
แป๊บเดียวเดี๋ยวมาค่ะ